ยด สวยหยาดเยิ้มยดย้อยไม่เบา คำแล้วพี่น้องคำแล้ว คำแล้วแก้วตาสัญญาว่าจะกลับบ้าน ยัง คือจะว่าไปฮอดพุ่นดอกพี่น้องฮอดนี่ก็พอละ คำแล้ว สะอ้อนสะอ้อนพี่น้องย่างซ่าๆมันจะคำแล้วพี่น้อง งามขนาดนี้ก็ยังไม่ให้จากเบิ่งอยู่เนาะโอ้ยเสียงามปานใดเนาะพี่น้องเอ้ยสิเบิ่งหยังเนาะ สิพากันเบิ่งหยังเนาะคือบ่พากันสนับสนุนข่อยแน่เนาะ ข่อยถ้าทิ้งการทิ้งงานมาถ่ายเด้นี่เด้ ถ้าทิ้งการทิ้งงานมาถ่ายเด้นี่เด้ เด้อพี่น้องมาเบิ่งดอกไม้งามๆเด้อค่ำแล้วย่างไวๆตกบอง <laughs> ทั้งสิเบิ่งทางทั้งสิเบิ่งดอกไม้เด้อบาดนี้ จักสิเบิ่งทางจักสิเบิ่งดอกไม้เด้อบาดนี้ เออ งามอีหลีพี่น้องงามอีหลี